ดึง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 บ่อบอลลงบ่อบอลเลย ลงบ่อบอล ลงเลยหนึ่งสอง หนึ่งสอง สนุกไหมคะสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ อ่ะลุกขึ้นมานะ ลุกขึ้นมา นี่ ไหนสีส้มลูก มิกสีส้มไหนสีส้ม ไหนสีเหลืองค่ะ หยิบสีส้มมาดูดิ สีส้มหยิบสีส้มมาเย้ เย้เอาสีส้มอีกเอาสีส้มอีก สีส้มอีกนี่สีเหลือง เอาสีส้มเอาสีส้ม สีส้มมา สีส้ม เย้ ไอ้สีส้มอีกโอ้สีส้ม สีส้มอีกเอาสีส้มมาอีก โอ้โหเก่งมากเลย สีส้มมาอีกมุ้งมิ้งหยิบสีส้มมาให้พ่ออีก โอ้โหเก่งเลยเก่งเก่งเก่ง ไหนสีส้มมาอีกสีส้มอีกลูก สีส้มหยิบสีส้ม โอ้โห เก่งมากเลย สีส้มมาอีกเร็วหยิบสีส้มมาอีก สีส้มนะสีส้ม เอาสีส้ม ไหนอะสีส้ม โอ้โหสองลูกเลยเย้ ตบมือ เรียกใหม่ดิเรียกใหม่ เรียกใหม่
ไม่
ปู
ปู
ย่าย่า
ปู
ย่า
ปู
ปู ย่าล่ะ ย่าล่ะ
กา
ย่า ไหนเรียกลุง
ลุง
ป้า
ป้า ไป
พี่
ปี
คะ เอ้า เอ้า ใครโดนแกล้งใครโดนแกล้ง ใครโดนแกล้งนะ อ่ะเดี๋ยวพ่อบอกให้ ว้าย ว้าย จะ เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye นะคะสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ เจอกันใหม่นะคะ ยิ้มหวานปิ๊งปิ๊ง อ่ะปิ๊งปิ๊ง โอเค จุ๊บจุ๊บ อืมบ๊ายบาย